สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูอรวรรณอีกเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาดนตรีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการสร้างสรรค์เสียงประกอบการเล่าเรื่องหรือการแสดงละครค่ะ แต่ก่อนอื่นเราไปรับฟังตัวชี้วัดกันก่อนนะคะ มาตรฐานและตัวชี้วัด ส สองจุดหนึ่ง ป ห้าทับเจ็ด ใช้ดนตรีร่วมกับกิจกรรมในการแสดงออกตามจินตนาการ การสร้างสรรค์เสียงประกอบการเล่าเรื่องหรือการแสดงละครจำเป็นจะต้องมีเสียงหรือดนตรีประกอบนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เสียงพากย์ตัวละคร เสียงสถานการณ์ต่างๆ เสียงเพื่อสื่ออารมณ์ของนักแสดง และดนตรีประกอบที่เหมาะสมกับสถานการณ์นั้นๆค่ะ เพื่อสร้างอารมณ์ร่วมให้กับผู้ฟังและผู้ชมนะคะ โดยการสร้างสรรค์เสียงเนี่ยจะประกอบการเล่าเรื่องหรือการแสดงละครจะแบ่งออกเป็นสามหัวข้อนะคะ คือ หนึ่ง การใช้เสียงพากย์ตัวละคร สอง การใช้เสียงดนตรีประกอบการเล่าเรื่องหรือแสดงละคร และการใช้เสียงอื่นๆประกอบการเล่าเรื่องหรือแสดงละคร เดี๋ยวเราไปดูกันทีละข้อนะคะ สำหรับข้อแรกนะคะ การใช้เสียงพากย์ตัวละครนะคะ การใช้เสียงพากย์ตัวละครจะมีหลักการดังนี้ค่ะ หนึ่ง ใช้น้ำเสียงสอดคล้องกับบุคลิกและอารมณ์ของตัวละคร สอง เสียงดัง ชัดเจน ถูกต้องตามอักขระวิธี สาม มีจังหวะในการพูด เช่น ตัวละครเศร้าก็จะพูดช้าๆ ตัวละครโกรธก็จะพูดเร็วๆนะคะนักเรียน วันนี้ครูมีคลิปวิดีโอนะคะในการฝึกพากย์เสียงในลักษณะต่างๆนะคะ เดี๋ยวนักเรียนไปรับชมกันเลยค่ะ
เสียงสำหรับผู้ที่ฝึกพากย์เบื้องต้นนะครับผม step ที่หนึ่งครับให้ใช้เสียงปกติของเราเองแบบนี้นะครับ ยกตัวอย่างประโยคนะครับ สวัสดีทาเคชิคุง step ที่สองครับให้ยกระดับเสียงสูงขึ้นมาหนึ่ง step นะครับเป็น สวัสดีทาเคชิคุง สามครับผมให้เรานั้นกดเสียงต่ำครับผม สวัสดีทาเคชิคุง ในการฝึกพากย์เบื้องต้นนะครับให้เราฝึกสามเสียงนี้ให้ชินก่อนนะครับผมเสียงสูงเสียงกลางและเสียงต่ำครับผม จะลองพากย์นะครับ สวัสดี ผมชื่อทาเคชิคุงครับ สวัสดีครับ ผมชื่อทาเคชิคุงครับ เสียงต่ำ สวัสดี ผมชื่อทาเคชิคุงครับ เอาละครับ นี่คือ trick นะครับสำหรับผู้ที่ฝึกพากย์เสียงเบื้องต้นนะครับ ในส่วนของการพากย์หนังพากย์การ์ตูนครับผม วันนี้พี่เฟิร์สนะครับ มาแนะนำนะฮะการพากย์ตัวแก่ครับ พากย์ยังไงให้แก่ ใช้โทนเสียงต่ำครับ สวัสดีเด็กๆสองใช้ความแหบนะฮะเข้าช่วยนะฮะแหบพล่าแหบพล่าเข้าช่วยนะครับ แหบพล่าสามครับ ใช้ลม ใช้ลม ใช้ลมเข้าช่วย เอาสามข้อมารวมกันนะครับ สวัสดีเด็กๆ วันนี้เป็นยังไงบ้าง เออ ขอบคุณที่แวะเวียนเข้ามาดูนะ แต่ว่าตัวแก่นั้นจำเป็นเหรอครับว่าต้องแหบต่ำและพล่า และลมๆไม่จำเป็นนะครับ แก่แหลมก็มีครับ สวัสดีจ้าเด็กๆ หรือว่าไม่เด็กก็ได้ ขอบคุณมากๆนะที่แวะเข้ามาดู เห็นไหมฮะ ก็มีแก่แหลมก็มีเหมือนกันนะฮะไม่จำเป็นจะต้องแก่แล้วต้องแหบต่ำพล่าลมๆนะฮะ ไม่จำเป็นนะฮะ ลองไปฝึกกันนะครับผม มีแก่เสียงต่ำกับแก่เสียงแหลมนะฮะ เอาไปแค่สองอย่างก่อนแล้วกันนะฮะ ไปฝึกกันดูนะครับ วันนี้พี่เฟิร์สจะมาสอนนะฮะเทคนิคในการพากย์ตัวกวนๆแบบนี้แหละครับโคโรนานะคือไวรัสแต่โคตรน่ารักนะคือคุณไง ถ้าเวลาเราดูหนังนะฮะ เวลาเราเปิดหนังปุ๊บ ถ้าเป็นเสียงตัวดำนะฮะ จะเสียงแบบ Hey yo what's up man เสียงแหลมมาทันทีเลยใช่ไหมครับ วันนี้จะนำ trick ในการพากย์ตัวเหล่านี้มาบอกกันนะครับหนึ่งเล่นเสียงสูงเสียงต่ำนะครับผมมีเสียงเล็กเสียงน้อย hey yo โอ้โห ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ no นะฮะ no monotone นะครับผม ข้อสองครับผม มีการเน้นคำครับ มีจังหวะหนัก มีจังหวะเบานะฮะ รอเรือมาหลายลำ ลอลิงมาเป็นฝูงนะฮะ พยายามชัดเข้าไว้นะฮะ แต่ละคำชัดกระชับเข้าไว้นะครับผมสามครับ พยายามใช้ความเป็นธรรมชาตินะครับผมเข้าช่วยอาจจะมีเสียงกลั้วหัวเราะ <laughs> วัดดีมี ad-lib นะฮะ มี improvise ด้วยนะครับแบบอือหืออ่าฮะอือหืออืออ่าอ่าอ่าอะไรประมาณนี้เข้าช่วยด้วยนะฮะ ก็จะเป็นการเพิ่มลูกเล่นให้กับตัวนี้ได้เลยนะฮะ เดี๋ยวมาลองพากย์ตัวทะเลนทะเลนแบบนี้ดูนะฮะด้วยน้ำเสียงแบบอ้าวโยหู แบบนี้กันดูนะฮะ สวัสดีครับ ผมชื่อจอนนี่นะครับผม บ้านผมอยู่สีลมซอยสี่ผมชอบกินบะหมี่มากๆเพราะผมเป็นคนเด็ดสระตีครับ ประมาณนี้นะฮะ ตัวกวนน้ำเสียงกวนนะฮะ ยังไงไปฝึกฝนกันดูนะครับ เฮ้ยหวัดดีพวกว่าไงวะ บ๊ายบาย
ต่อไปการใช้เสียงดนตรีประกอบการเล่าเรื่องหรือการแสดงละครนะคะ โดยจะมีหลักการดังนี้ค่ะ หนึ่ง ใช้เพลงที่มีจังหวะและทำนองให้สอดคล้องกับอารมณ์ตัวละครหรือสถานการณ์ สอง เสียงเพลงที่ใช้ควรมีความชัดเจน ไม่ติดขัด ไม่ตะกุกตะกักนะคะ และข้อสามค่ะ หากเพลงมีเนื้อเพลง ควรเลือกเพลงที่สอดคล้องกับเนื้อเพลงหรือตัวละครค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ การใช้เสียงอื่นๆประกอบการเล่าเรื่องนะคะ หนึ่ง ควรสร้างเสียงตามสถานการณ์ที่ได้เล่าเรื่องหรือแสดงละคร เช่น เสียงเดิน เสียงวิ่ง เสียงเคาะประตูบ้าน สอง ควรเลือกอุปกรณ์ที่ใช้สร้างสรรค์เสียงที่อยู่ใกล้ตัวและหาง่าย มีค่าใช้จ่ายน้อยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิดีโอกันอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะคะ
แม่งเอ้ย
ให้นักเรียนสังเกตดูนะคะว่าจะมีทั้งน้ำเสียงของตัวละครนะคะ
พวกมึงจะท้อกันทำไมวะ มึงไม่เคยได้ยินเรื่องชาวบ้านบางระจันเหรอ
และในระหว่างที่ตัวละครพูดเนี่ย
นายทองเหม็น
ก็จะมีดนตรีประกอบนะคะ
นายจันหนวดเขี้ยว ต่อสู้กับข้าศึกตั้งหลายพัน
นักเรียนลองสังเกตฟังดูนะคะ
เออ แต่สุดท้าย ทุกคนก็ตายหมดไม่ใช่เหรอวะ
เหรอ เออ โทษทีว่ะ
ตอนนี้นะคะ ตัวละครกำลังชักชวนเพื่อนๆนะคะ
กูยังอ่านไม่ถึงอ่ะ
สร้างขวัญและกำลังใจเพื่อนๆ
งั้นมึงดูอย่างนายขนมต้มดิ
ขนมต้มเหรอ
ค่ะ เพื่อจะไปสู้รบนะคะ
ชอบกินอยู่ไหนอะ อยู่ไหนอะอยู่ไหนอะ
โอ้ย งั้นมึงดูอย่างพญาพิชัยดิ ตอนข้าศึกบุกเมืองพิชัยอ่ะท่านต่อสู้จนดาบหัก
การใช้น้ำเสียงนะคะ ต่างๆเนี่ยถือว่าสำคัญมากนะคะในการแสดงละครเพื่อให้ผู้ชมและผู้ฟังนะคะ
มีไหม ที่ท่านจะคิดยอมแพ้ แต่นี่ดาบเราก็ยังอยู่
ได้รับรู้และมีอรรถรสในการร่วมชมไปด้วยกันค่ะ นักเรียนฟังดนตรีนะคะ
แขนขาก็ยังอยู่ครบ
ดนตรีฮึกเหิมมากเลยนะคะ
ไอ้สัตว์ โทษพี่ ดาบอย่างเดียวก็ได้ แล้วทำไมเราจะสู้ไม่ได้
นี่ค่ะ กำลังจะออกไปสู้รบกันและดนตรีก็จะเสียงดังขึ้นฮึกเหิมขึ้นนะคะ แต่สุดท้ายแล้วเป็นยังไงคะ เรื่องนี้นักเรียนเคยดูไหมเอ่ย ทุกคนใจสู้มาก แต่สุดท้ายแล้ว อ่ะ มีเสียงปืนนะคะ มีเสียงวิ่ง เสียงของดาบนะคะ
โอ้ย
ในการประกอบด้วย
มันมีปืนว่ะ
สุดท้ายแล้วก็แพ้เพราะลืมไปว่าเขามีปืนนะคะ
ลืมไป
สำหรับชั่วโมงนี้นะคะ ในเรื่องของการสร้างสรรค์เสียงประกอบการเล่าเรื่องหรือการแสดงละครก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ ครูก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนจะได้รับความรู้ในชั่วโมงนี้ไม่มากก็น้อยนะคะ และนักเรียนอย่าลืมทบทวนบทเรียนนะคะ ทำงานค้างนะคะ สามารถส่งย้อนหลังได้เลยนะคะ สำหรับชั่วโมงนี้คุณครูก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ นักเรียน สวัสดีค่ะ